สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้เมนูกับแกล้มมาฝากพี่น้องแล้วครับผม กะเพราเครื่องในเป็ดครับผม ไปอยากแซ่บก็ตามมาครับพี่น้อง นี่ครับคั่วกระเทียมคั่วพริก ผมตำมาละเอียดแล้วล่ะครับ คั่วไปจนหอมๆเลยเด้อครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับผม จนว่ามันหอมพู้นละ ใส่อันดับแรกผมก็ใส่ไอ้หนังมันเข้าไปครับ หนังมันสิติดมันจักหน่อยครับ ผมแช่ช่องฟรีซไว้ มันก็เลยก้อนแข็งแหน่จักหน่อย ไปซามมันอ่อนท่าก็ถอนแหน่จักหน่อยแหล้วครับบัดทีนี้ แก้คาวเด้อ เอานี่ พอมันเปื่อยแล้วก็สิใส่ซอสหอยเข้าไปนะครับพี่น้องนะ ใส่เข้าไปผู้ตามใจปากก็เอาแซ่บเอานัวก็ตามใจเจ้าของเลยเด้อครับ สำหรับผมสูตรนี้ก็ตายตัวพอดีแล้วล่ะครับผม นี่แหละครับซีอิ๊วฝาขาวเฮาคือเก่าล่ะครับผม น้ำปลาจักหน่อยครับ นี่เฮาก็พอมันเปื่อยเอาพอดีพอดีเด้อนะครับผม ใส่น้ำตาลจักสองช้อนโต๊ะครับผมพอดีครับ ผงนัวเด้อครับอันนี้ ใส่เข้าไปครับ ใส่สองช้อนโต๊ะครับผม กำลังพอดีพองามครับผม เนี่ยใส่ซอสซีอิ๊วดำปรับสีแหน่จักหน่อยพอหอมๆนะครับนะ เฮาก็ต้มเปื่อยๆแล้วบัดทีนี้ครับพี่น้อง นี่ลงด้วยผัก ไอ้กะเพราเนาะครับเนาะ โอ้ย ถอนหลายก็ลิ้นพันกันล่ะพี่น้อง เว้าบ่คล่องบ่คาแล้วบัดทีนี้ โอ้ย ใจละอยากถอนอีกซั้นเดะ ย้านพากย์บ่จบซั้นนะครับ เอ้า พี่น้องเบิ่งแหน่ถ้าสีสันเป็นจั่งใด เอ้า นี่พี่น้องบ่ผิดหวังนะ ไปลองเบิ่งเด้อครับผม กะเพราเป็ดครับผม เครื่องในมีแต่พวกเครื่องในล้วนๆเลยนะครับ พวกหัวใจ พวกตับ พวกกึ๋นนะครับ นี่ล่ะครับกะเพราเป็ดลองเบิ่งนะพี่น้องนะ แซ่บบ่ผิดหวังนะ เมนูกับแกล้มนะ ไปจัดเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับผม ผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดหยังล่ะคอมเมนต์เข้ามาครับผม จัดให้พี่น้องแซ่บๆให้เบิ่งจักบาทนะครับเนาะ